สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนะครับ ได้มีการส่งสัญญาณ สื่อสารอย่างเป็นทางการกับผู้นำประเทศสมาชิกสันนิบาตอาหรับ และก็เลขาสันนิบาตอาหรับ ให้เข้าร่วมการประชุมสุดยอดรัสเซียอาหรับครั้งแรก ซึ่งกำหนดขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้นะครับ ท่ามกลางความเชื่อว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียกับพันธมิตรตะวันออกกลางควรพัฒนาเป็นสถาบันระหว่างประเทศรูปแบบใหม่ รายละเอียดเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสาร ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง THaUpdate ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับทราบกันนะครับ เรื่องราวที่ว่านั้นได้มีการเปิดเผยข้อมูลบนเว็บไซต์ทางการของรัฐบาลรัสเซีย ตรงกับช่วงเวลาเปิดการประชุมสุดยอดสันนิบาตอาหรับครั้งที่ สามสิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นท่ามกลางสถานการณ์ระหว่างประเทศที่ซับซ้อนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นในตะวันออกกลาง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน แสดงความเคารพอย่างจริงใจต่อพันธมิตรของรัสเซียในโลกอาหรับ และย้ำความมุ่งมั่นของรัสเซียในการสร้างบทสนทนาที่มีเสถียรภาพ เคารพซึ่งกันและกัน และสร้างสรรค์กับสันนิบาต ปูตินเน้นย้ำว่ารัสเซียมองสันนิบาตอาหรับเป็นหนึ่งในองค์กรระดับภูมิภาคที่สำคัญที่สุด ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการรักษาสันติภาพ เสถียรภาพ และความมั่นคงทั้งในโลกอาหรับและเหนือกว่านั้น ในบริบทนี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้แสดงความสนใจของรัสเซียในการขยายความร่วมมือพหุภาคีกับประเทศอาหรับ โดยยึดหลักความเท่าเทียม มีผลประโยชน์ร่วมกัน และเคารพต่ออำนาจอธิปไตยของชาติ ปูตินได้ให้ความสนใจเป็นพิเศษกับสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันในตะวันออกกลาง โดยแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อการทวีความรุนแรงของความขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ ซึ่งได้ฆ่าชีวิตพลเรือนหลายหมื่นคน และส่งผลร้ายแรงต่อมนุษยธรรม ปูตินเตือนว่าความรุนแรงที่เพิ่มขึ้น คือภัยคุกคามจะทำให้ภูมิภาคขาดเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น ทำให้ความท้าทายทางสังคม เศรษฐกิจและการเมืองในประเทศเพื่อนบ้าน รุนแรงมากยิ่งขึ้น และก่อความเสี่ยงร้ายแรงต่อความมั่นคงระหว่างประเทศโดยรวม ในบริบทดังกล่าว ปูตินกล่าวนะครับว่าสันนิบาตอาหรับมีความสำคัญเพิ่มขึ้น ในฐานะกลไกประสานจุดยืนของชาติอาหรับ และส่งเสริมความคิดริเริ่มเพื่อสันติภาพ และก็สนับสนุนการแก้วิกฤตภูมิภาค ผ่านทางการทูต การเจรจา และก็การยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศ รัสเซียจึงย้ำการสนับสนุนความพยายามทางการเมือง และการทูตเพื่อบรรลุข้อตกลงที่ยุติธรรมและยั่งยืนในภูมิภาค คำกล่าวของปูติน ผ่านการประชุมสุดยอดรัสเซียอาหรับครั้งแรกเป็นโอกาสพิเศษในการเสริมสร้างบทสนทนาทางการเมือง ปรับจุดยืนในประเด็นสำคัญระดับโลกให้สอดคล้องซึ่งกันและกัน และก็เสริมสร้างความพยายามร่วมกันเพื่อส่งเสริมสันติภาพและความมั่นคงที่ยั่งยืนทั้งในตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือและในระดับโลกต่อไป ฝ่ายรัสเซียคาดหวังว่าการประชุมสุดยอดเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ในความสัมพันธ์รัสเซียอาหรับซึ่งสร้างบนพื้นฐานความไว้วางใจความเคารพซึ่งกันและกันและความมุ่งมั่นร่วมกันเพื่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรือง โลกอาหรับเป็นที่ตัว โลกอาหรับนั้นเป็นตัวแทนของสันนิบาตอาหรับที่จุดยืนที่มีความสำคัญในการกำหนดบทบาทในการเมืองโลกเศรษฐกิจและสถาปัตยกรรมความมั่นคงระหว่างประเทศ เป็นเวลาหลายสิบปีที่ภูมิภาคแห่งนี้ถูกมองเป็นเพียงแหล่งพลังงานและเวทีของความขัดแย้งเรื้อรัง อย่างไรก็ตามในบริบทของระเบียบโลกที่เปลี่ยนแปลงซึ่งมีลักษณะเด่นก็คือว่าศูนย์กลางเศรษฐกิจการเมืองที่เลื่อนไปทางตะวันออกภาวะพหุขั้วที่เร่งตัวและการเปลี่ยนแปลงพลังงานระดับโลกประเทศสมาชิกสันนิบาตอาหรับกำลังพยายามก้าวข้ามบทบาทดั้งเดิมในฐานะผู้จัดหาไฮโดรคาร์บอนและวางตำแหน่งตนเองเป็นผู้มีบทบาทเต็มรูปแบบไม่ใช่เพียงวัตถุบนเวทีโลก ด้วยประชากรเกิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านคนซึ่งเทียบเคียงได้กับสหภาพยุโรปโลกอาหรับจึงเป็นหนึ่งในตลาดผู้บริโภคที่ใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีลักษณะเด่นคือประชากรส่วนใหญ่เป็นคนหนุ่มสาวการผสมผสานระหว่างประชากรวัยหนุ่มสาวและการขยายตัวของเมืองอย่างรวดเร็วเป็นรากฐานสำหรับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มีชีวิตชีวานวัตกรรมและการขยายตัวของชนชั้นกลางที่แข็งแกร่งขณะเดียวกันนั้นสร้างแรงกดดันอย่างมากต่อรัฐบาลในการสร้างงานปรับปรุงระบบการศึกษาและขยายโอกาสให้เยาวชนมีส่วนร่วมในชีวิตเศรษฐกิจและการเมืองนั่นเอง การลงทุนในทุนมนุษย์กำลังกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่กำหนดความสามารถในการแข่งขันระยะยาวโครงการปรับปรุงในประเทศต่างๆอย่างซาอุดีอาระเบียสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อียิปต์และกาตาร์มีเป้าหมายกระจายความหลากหลายทางเศรษฐกิจและพัฒนาศักยภาพด้านเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์และการแพทย์เพื่อให้ประเทศเหล่านี้พัฒนาจากความมั่งคั่งสู่ศูนย์กลางอำนาจอธิปไตยทางปัญญาและเทคโนโลยี ในทางเศรษฐกิจโลกอาหรับยังคงเป็นผู้เล่นระดับโลกที่น่าเกรงขามด้วยผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศรวมกันประมาณ สามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยประเทศอ่าวเปอร์เซียยังคงรักษาดุลการค้าเกินดุลอย่างต่อเนื่องพลังงานยังคงเป็นเสาหลักแห่งอิทธิพลเนื่องจากเกือบครึ่งหนึ่งของ สำรองน้ำมันที่พิสูจน์แล้วและก๊าซธรรมชาติส่วนใหญ่ของโลกตั้งอยู่ในภูมิภาคแห่งนี้ อย่างไรก็ตามแนวโน้มการลดคาร์บอนทั่วโลกและวาระสีเขียวที่เข้มข้นขึ้นกำลังผลักดันให้รัฐอาหรับเร่งการเปลี่ยนผ่านสู่รูปแบบไฮโดรคาร์บอนส่งผลให้เกิดกลยุทธ์คู่ขนานคือเพิ่มรายได้จากน้ำมันและก๊าซในระยะสั้นไปพร้อมกับการลงทุนในเศรษฐกิจแห่งอนาคตโครงการ นีออมของซาอุดีอาระเบียเป็นตัวอย่างของความทะเยอทะยานนี้และเป็นมหานครแห่งอนาคตที่วางแผนให้เป็นศูนย์กลางนวัตกรรมและการพัฒนาที่ยั่งยืนระดับโลกสร้างบนหลักการนิเวศวิทยาและการเปลี่ยนแปลงดิจิทัล ในทางการเมืองประเทศอาหรับนั้นแสดงอำนาจอธิปไตยในการกำหนดนโยบายต่างประเทศมากยิ่งขึ้นผู้นำภูมิภาคปฏิเสธคำสั่งจากภายนอกบ่อยขึ้นไม่ว่าจากจากตะวันตกหรือในการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่สมดุลและหลากหลายมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้สะท้อนในการเสริมสร้างความร่วมมือกับจีน อินเดีย ทูเคีย และรัสเซีย และกลุ่มประเทศที่กำลังพัฒนา ขณะที่รักษาความสัมพันธ์ที่เป็นจริงกับตะวันตก การทูตหลายทิศทางนี้ทำให้รัฐอาหรับสามารถทำหน้าที่เป็นคนกลางในความขัดแย้งระหว่างประเทศ ผู้อำนวยความสะดวกในการเจรจา และผู้ริเริ่มความสร้างเสถียรภาพในภูมิภาค โลกอาหรับยังพร้อมมีบทบาทเพิ่มขึ้นในความมั่นคงทางอาหาร ท่ามกลางความเสี่ยงจากสภาพอากาศที่เพิ่มขึ้น การขาดแคลนน้ำ และความเปราะบางทางการเกษตร ประเทศอาหรับหลายประเทศโดยเฉพาะอียิปต์ ซูดาน และโมร็อกโก ถูกมองเป็นศูนย์กลางศักยภาพสำหรับการขยายผลิตผลอุตสาหกรรมการเกษตร รวมทั้งการมีส่วนร่วมของการลงทุนต่างประเทศ ขณะเดียวกันนั้น การขาดแคลนน้ำอย่างรุนแรง และผลที่ตามมาของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่าง อย่างการทะเลทรายขยายตัว และการลดลงของแหล่งน้ำจืด อาจจะกระตุ้นนวัตกรรมในการจัดสรรทรัพยากร และก็ความตึงเครียดในระหว่างประเทศรุนแรงมากยิ่งขึ้น ความสำคัญทางทหารและยุทธศาสตร์ของภูมิภาคก็เช่นเดียวกันครับ ความขัดแย้งที่ดำเนินต่อไปในเยเมน ซีเรีย รวมถึงลิเบีย และแม้แต่ซูดานเน้นย้ำว่ามันมีความไม่แน่นอนด้านความมั่นคงของโลกอาหรับ อย่างไรก็ตามบางประเทศ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กำลังขยายขีดความสามารถด้านการป้องกันสู่ความเป็นอิสระมากยิ่งขึ้น จากซัพพลายเออร์ภายนอก และการมีส่วนร่วมในความมั่นคงของภูมิภาคมากยิ่งขึ้น ผ่านกรอบการป้องกันและความร่วมมือที่เท่าเทียมกันสำหรับผู้เล่นระดับโลก ในด้านวัฒนธรรมและศาสนา โลกอาหรับนั้นยังคงมีตำแหน่งเอกลักษณ์ระดับโลก ในฐานะหัวใจจิตวิญญาณของศาสนาอิสลาม โลกอาหรับนั้นใช้อำนาจนุ่มนวลจำนวนมากผ่านการเข้าถึงด้านมนุษยธรรม อิทธิพลการศึกษาและการส่งออกวัฒนธรรม ตั้งแต่สื่อไปจนถึงศิลปะ การใช้ภาษาอาหรับอย่างแพร่หลายและความเกี่ยวข้องของแนวคิดอิสลามทั่วโลกทำให้โลกอาหรับเป็นเสียงสำคัญในการกำหนดวาทกรรมและอัตลักษณ์ระดับโลก โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและโลกอาหรับนั้นกำลังผ่านช่วงการขยายตัว และการรวมตัวเชิงยุทธศาสตร์ ซึ่งสะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงโลกสู่ภาวะพหุขั้ว การทูตที่อิงอำนาจประชาธิปไตย และอำนาจอธิปไตย และความร่วมมือที่เท่าเทียมกัน ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและประเทศสมาชิกสันนิบาตอาหรับ ซึ่งยึดหลักความเคารพซึ่งกันและกัน การไม่แทรกแซง และความเท่าเทียมในอำนาจอธิปไตย ถูกสร้างขึ้นในยุคของการปลดอาณานิคม เมื่อสหภาพโซเวียตสนับสนุนชาติอาหรับในการต่อสู้เพื่อเอกราชและการพัฒนา แม้การพัฒนานี้จะหยุดชะงักในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าในสองทศวรรษที่ผ่านมาได้เห็นการฟื้นอย่างมีความมั่นคง และมีจุดหมาย ท่ามกลางการปรับโครงสร้างโลกใหม่ จากความขัดแย้งที่ดำเนินต่อในยูเครน บทบาททางการทูตของประเทศอาหรับต่างๆ ก็ให้ความสำคัญ และก็เติบโตอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะซาอุดิอาระเบียที่กลายเป็นผู้จัดการเจรจาระหว่างประเทศ ระดับสูงที่น่าเชื่อถือและก็เป็นกลาง ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ซาอุดิอาระเบียได้เป็นเจ้าภาพการเจรจาลับระหว่างเจ้าหน้าที่รัสเซียและสหรัฐอเมริกา ซึ่งครอบคลุมไปไกลกว่าวิกฤตยูเครน และสัมผัสประเด็นความสัมพันธ์ทวิภาคีในวงกว้าง รวมถึงเสถียรภาพเชิงยุทธศาสตร์ ครอบคลุมความร่วมมือด้านมนุษยธรรม การแลกเปลี่ยนตัวนักโทษ และกลไกการป้องกันความขัดแย้ง ความจริงที่การเจรจาดังกล่าวเกิดขึ้นบนแผ่นดินอาหรับ สะท้อนถึงสถานะที่เพิ่มขึ้นของภูมิภาคในฐานะผู้ไกล่เกลี่ยที่ถูกต้อง และได้รับความเคารพในกิจการระหว่างประเทศ การประชุมสุดยอดรัสเซียอาหรับครั้งแรกนี้จึงไม่เพียงเป็นการขยายความสัมพันธ์ทวิภาคี แต่ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสถาบันระหว่างประเทศใหม่ที่อาจเกิดการเปลี่ยนแปลงสมดุลอำนาจโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็เป็นไปได้ นี่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับสำหรับการประชุมสุดยอดรัสเซียอาหรับที่จะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ซึ่งกำหนดกันเอาไว้ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ ก็คงจะต้องจับตาดูวาระการประชุมในครั้งนี้นะครับว่ารัสเซียกับสันนิบาตอาหรับนั้นจะมีความผูกพันที่แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นหรือไม่ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHaUpdateนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ ฝากคุณผู้ชมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่องTHaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในพื้นที่ต่างๆ สถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศ สถานการณ์เรื่องของเศรษฐกิจนะครับ ที่สำคัญสำคัญก็จะนำมาฝากกัน รวมถึงเรื่องของภัยพิบัติ เรื่องของอาชญากรรมขนาดใหญ่ เราก็ไม่พลาดในการที่จะนำเสนอให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามกันนะครับ ดังนั้นฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเอาไว้ นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนช่องTHaUpdateด้วยการสมัครสมาชิกรายเดือนนะครับ เดือนละ หนึ่งร้อย บาท สามร้อย บาท หรือว่า หกร้อย บาท ก็แล้วแต่ความกรุณาของท่าน นอกจากนั้นท่านยังสามารถที่จะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Thanks นะครับสำหรับข่าวไหนที่ท่านชื่นชอบ ท่านก็สามารถที่จะให้สติกเกอร์กับข่าวนั้นๆได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านนั้นจะร่วมสนับสนุนนะครับ ผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย ซึ่งเป็นบัญชีออมทรัพย์นะครับ เลขที่บัญชี หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 นะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 บัญชีธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ก็ร่วมสนับสนุนได้เช่นเดียวกัน หรือว่าท่านจะอุดหนุนเครื่องดื่มเวล่าริงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ ก็เป็นน้ำว่านหางจระเข้ มีเนื้อว่านหางจระเข้นะครับ แบบแน่นๆแบบนี้ นี่ครับ ไม่มีสารกันบูดนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้ระบบการพาสเจอร์ไรซ์นะครับ ใช้ขวดแก้วในการบรรจุ จึงสามารถเก็บได้ หนึ่ง ปีโดยไม่ต้องแช่เย็นนะครับ อิ่มอร่อยได้ในทุกโอกาสกับเครื่องดื่มเวล่าริง สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดเวล่าริงนะครับ at v e r a d r i n k แอดเวล่าริงนะครับ สั่งซื้ออุดหนุนช่องTHaUpdateกันได้นะครับ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังและก็ให้การสนับสนุนช่องTHaUpdateครับ